ผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในสังคม ในการสร้างชีวิตด้วยหัวใจ สมองและสองมือ Aiyara ต้องการสร้างความแตกต่างในอุตสาหกรรมขายตรง วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของ Aiyara จะสร้างความมั่งคั่ง แบรนด์ที่เปี่ยมด้วยคุณค่าจะสร้างความเชื่อมั่น นวัตกรรมใหม่ๆของ Aiyara จะสร้างความแตกต่าง ระบบที่แข็งแกร่งของ Aiyara จะสร้างความมั่นคงปลอดภัยและยั่งยืน Aiyara มีหลักการดำเนินธุรกิจ 3 ประการ นั่นคือถูกต้องคุณค่าและยั่งยืน หากเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เช่น การคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนำเสนอต่อผู้บริโภค และการสร้างนักธุรกิจเป็นมืออาชีพด้วยความถูกต้อง รวมไปถึงการดำเนินธุรกิจด้วยความถูกต้อง จะนำไปสู่ผลลัพธ์ นั่นก็คือความสำเร็จและความมั่นคงทางธุรกิจ พันธกิจหลักของ Aiyara เน้นการสร้างคุณค่าสู่สังคม คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมด้วยคุณค่าสู่ผู้บริโภค สร้างงานสร้างอาชีพ แก่ผู้คนในสังคม พัฒนานักธุรกิจสู่ความเป็นมืออาชีพในระดับสากล พัฒนาระบบให้แข็งแกร่งเพื่อความมั่นคงและยั่งยืน เป้าหมายของ Aiyara คือการเป็นธุรกิจขายตรงต้นแบบ ผมอยากเห็นทุกคนที่เข้ามาสัมผัส มีความสุขใจ ประสบความสำเร็จ และมีความภาคภูมิใจในอาชีพนี้ เหมือนที่ผมรักและภาคภูมิใจ ปลายทางของ Aiyara คือความมั่นคงปลอดภัยขององค์กร ผมอยากเห็นทุกคนได้ใช้ Aiyara เป็นร่มเงาชีวิตในการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความสำเร็จ และส่งต่อปณิธานของ Aiyara สู่สังคมต่อไป วิธีการรับมือกับสิ่งท้าทายและปัญหาคือการปรับทัศนคติของตนเอง โดยมองว่าปัญหาและสิ่งท้าทายคือโอกาสในการยกระดับตนเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 2. ตั้งสติครับ แล้วมองปัญหาให้เข้าใจ เข้าถึงให้มากที่สุดและเร็วที่สุดครับ และ 3 ครับ ถ้าต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของงาน จงใช้สมองใช้ปัญญาครับ ถ้าต้องการแก้ปัญหาเรื่องคน จงใช้หัวใจ ใช้ความรัก ใช้ความเมตตา แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมทำงานอย่างหนักตลอด 6 ปีที่ผ่านมา 1 จะเป็นความรักในงานอาชีพนี้ทำให้ผมทุ่มเทแรงกายแรงใจและสร้างสรรค์ผลงานสุดกำลังความสามารถและ 2 เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะของประธานกรรมการบริหารองค์กรไอยราที่มีหน้าที่ในการสร้างและรักษาให้องค์กรมีความมั่นคงและปลอดภัยที่สุดครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีความฝัน เรามาร่วมกันเปลี่ยนความฝันเป็นคุณค่าและความสำเร็จร่วมกันวางใจไว้ที่ผมครับเพราะผมคือครอบครัวของคุณเราจะเดินเคียงข้างกันใส่ใจแบ่งปันเติบโตร่วมกันครับ